เอาเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมเป็นงี้ครับ รถตกด้วยเนี่ย ถอยไปก่อนถอยไปก่อน ถอยไป พ่อวะนี่พ่อ พุ่งแรงๆพุ่งแรงๆเลย รถผู้ใดตกรถบังนุ่นตกแต่
ฮะ
รถมึงตกแต่
งานไหลลงเลยนะ
ข้าเล่นโทรศัพท์บ่
เฮ้ยหาหวานอ่ะ
เอ้ยทางมากวางในไปตกคนนี้ไหม
เอามันก็เหยียบมานี่ดิเหยียบโค้งมานี่ก็สิได้เข้าที่ดิ
พ่อพ่อพ่อ แห้งๆเลยแห้งๆเลย เลยมาเลยมาเลย อ่า มาเลย พ่อมาแห้งมาแห้ง ถอยอีก
บอกมันมามันเองก็ บอกมันกลับมามัน
มันไกล เอาแมคโครมาง่ายกว่าขันหยิบรถไถมาล่ะ
โอ้ยยางจะสิ
เลยมาเลยมาเลย มามา เดี๋ยวมาพี่ก่อนเดี๋ยวมาพี่ก่อน
ขึ้นล้อขึ้นล้อ ไป
มาเลยมาเลยเดี๋ยวมา
ไปไป
มามาพ่อพ่อ ตรงตรงมานี่ตรง เออ หวานผ้ากันเฮ็ดหยังอยู่มันเฮ็ดโดนแท้วะ ได้มันสิแล่นได้บาดเนี่ย บักโจกมาเคลียร์กันบักโจกมา บักโจกมามีบักโจกวะหายืมบักโจกเขานะมึงเนี่ย บ่เอิ้นเอาบักโจกมาบักโจกมาหาบักโจกมาหาหยังมาก็ได้มาเคลียร์จังหน่อยเนี่ย พุ่นแม่โคย่างตั้งมาตั้งไกลครับ
พอรถไปทางใด
เบิ่งโทรศัพท์เบิ่งหยังนี่แหล้ว
สะบัดลง จกก็บ่มีบาดที่นี่ รถก็อยู่ไกลแต่ละคัน
เดี๋ยวเลยสิบ่แล้ว
ลุงเป็ด
เหลืออยู่
เดี๋ยวอยู่สิบเที่ยว
สิบเที่ยวเลยสิบ่แล้วนี่ย้อนจังซี่
น้ำมันเบรกอยู่หน้ารถ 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 จกก็บ่มี เอาสู้เขาสู้เขา อำพรไปทางไหนโดนโดน พ่อสิมาได้สองเที่ยวแล้ว มันข้ากดโทรศัพท์อยู่เตี่ย ฮะมันคือไอ้มันลงหนทาง
ขับรถบ่เล่นจักเที่ยเลยโทรศัพท์
เนี่ยนอก <laughs> ลูกพี่เปลี่ยนให้เขาเที่ยวเดียวติดเลย
เนี่ยคนซักเนาะจะร่วมลงไปเพราะเรา
เอาเฮ็ดซอยลูกพี่สู่บัตรให้บอกมันอยากกัน ฝนตกเมื่อคืนมันมึน เอ้ย มันมึนมันมึน ซอยกันรถไถก็อยู่ไกล โคก็ย่างมาอีกบักไกลพุ่นแล้วพุ่นนะ สามร้อยเมตรพุ่นแล้ว
มันบ่ได้สิได้ย่างโค้มาคือว่าหั่นล่ะ
<laughs> เอากันบอกรถไถมันมาหอดเลยปั่นนี่นะ
นี่หลายตั้งไกลเอามานี่เอามานี่
เอาแต่ซื้อนี่ออกก็ได้นี่เอาแต่หมึกขี้โมลงนี่
เออเอามานี่ก็ได้นั่นน่ะ บอกเอามาเลย
เราอยากได้บักม่วง นี่เอาแต่โมนี่ลงก็ได้แล้วนี่
ตกเลย
พุ่นละมันยางเอายืม
เนี่ย
บักไก่พุ่น มาเลยมาเลย ไปไปกินข้าวเที่ยงอยู่บ้านเฮาเด้มันแล้วเด้นี่สิบเที่ยวหนึงนี่ จะล็อกมาจะล็อกมา ไปอย่าบอก มาเลยตรงมาเลย เอา เอา เออไป ไอ้ นุ่นก็เอามาเลย โอเค มันเป็นบั๊กเด้ ยังคำสองอันมาเอ้า
เลือดสูบฉีด ออกกำลังกาย เลือดสูบฉีด
ขี่ว่ามากก็สิว่า
เข้าสู่ระบบ
เอาพ่อมา มันควรสิมาหอดได้ แต่โดดแล้วเด้รถนี่ หอด
ว่าเกิดปัญหาใด
กองกันเจ๊เก้อยู่
ลูกพี่บ่มาแก้ให้นี่
หันบ่มาอัน
งานนี้บ่ไป
ลางานหมองนึงก็แล้วหมองนึง
บ่มา
บ่ไปพุ่นก็
เฮ้ย
เอาเอา บอกสุด